คุณแม่
เออ
เลยลูกเดินตาม
ไลฟ์ด้วยเปล่า
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะถ่ายวิดีโอ
อ๋อเหรอ ถ้าไลฟ์เดี๋ยวจะบอกว่าอ่าตอนนี้นะครับ ปรากฏการณ์นักเรียนลักพาตัวครู
ใช่แล้วนะครับ
นะฮะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่คอมมานโดนะครับชุดขาวสองคนนี้คอมมานโดในโรงเรียน
เดิมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ลงทุนเลยนะเอาอะไรมาปิดตาเนี่ย
ฟังเนี่ย
เออ
เหม็นกลิ่นตัวใบปังไหมอ่ะ
ไม่หอมจะตาย
เออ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 อ่ะคืนคืนคืนบอกด้วยเว้ยบอกด้วยเว้ยบอกด้วยเว้ยเดี๋ยว
ท่อ พี วี ซี ด้านหน้าอาจารย์
อ่าท่อ พี วี ซี
เล็กๆอาจารย์เลยครับตั้ง
เลี้ยวซ้าย
ตรงเลยครับอาจารย์
ฉันก็ว่าแล้วว่าพวกนี้มันทำอะไรอยู่ในหอประชุมมาขอตั้งแต่เที่ยง
อะไรไม่เข้าไปไหนไม่
อันนี้รองเท้าด้วยไหมโอ้ยดีเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
จะหลุดแล้วเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ยถอดได้ไหม
มาเลยมาเลย
ยังไงต่อ โอ้ตื้นตันใจเหลือเกินครับ Happy really really happy
เอ็นอ่ะ
ทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยเฮ้ยเฮ้ยทักทายกล้องหน่อย
So good. What is this?
เปิดเลยเปิดเลย
มันจะ อะไรว เดี๋ยว ฉันละตกใจเนี่ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ตลกอาจารย์ Siap อาจารย์
เสร็จแน่ โอ้โห มาเล่นปิดลายชัด มามามา อ่ะอ่ะ three two one
ยันหนีสิจ้า
อัลลอฮ์
ระวังกัดค่ะ
เยอะ
ให้
อาจารย์
อะไรเนี่ย
เปิดกล่องเจอกล่องเปิดกล่องเจอกล่อง
ระเบิดว่า
อาจารย์อาจารย์
เจอกองอีก ว่าแล้ว ว้าว thank you สวยงามนะครับ
อาจารย์มีอีกค่ะอาจารย์ก่อนเลยค่ะอาจารย์
เอาฝากถือหน่อย มีอีก
Lagi tak mama.
เอาลุลลา เอาลุลลาอ่ะเดี๋ยวเอาออกเอาออกเออ ยายาอายาอันนี้ยายาอับประมูลครับประมูล อายาโอเค ว้าว เลือกไม่ถูกนะเนี่ยครับนี่คืออะไรเอ่ย
Kita kebak mula-mula.
อะไรนะ
Kita kebak.
เออว่าไม่รู้เหมือนกัน
Ni
เออว่าไม่รู้เหมือนกัน Thank you อยากให้คุณนอนเลยใช่ไหม อ่ะ ว้าวอ่ะถือหน่อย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 แล้วเอออ่ะ
Satu punoi.
อ่ะโอเค โอเคมีอะไรอีกไหม อันนี้อันนี้อ่าอันนี้สัญญา
อันนี้มีความหมายค่ะอาจารย์
อะไรครับ
ความหมายที่ว่าน้องๆบอกว่า
อาจารย์ ใส่การท่านนี้ที่เก่าแล้วค่ะ
โอเค
มันดูเก่าแล้วค่ะ
เก่าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออขอบคุณครับ คืนนี้คุณละหมาดไม่หยุดแน่
นักเรียนบอกว่าอะไรนะ นักเรียนคนหนึ่งเห็นสายต้องของอาจารย์ฟรีแบบว่าเก่า
ขอบคุณครับ โอ้โห ไม่เคยได้มงกุฎ มีการถอดด้วยอ่ามีการถอดอีกอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อโอเค อ่ะ
ต่อเลย
From Thailand โอ้ยมีมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีกไหม อ่ะถ่ายรูปอ่ะอ่ะ